สองยายหลาน เพชรลีกับยายแลครับ เป็นคนแขกครับ ยายเชิดเป็นเด็กเสิร์ฟ
อยู่กันได้ครับสองยายหลาน
เอาแล้ว
มองไหนเข้าพ่อแม่มาลีพ่อแม่กาลี
ว่าเอ้ย
โอ้ยอะไรเจ้าคะอะไรเจ้าคะ
นี่กูสมยศเอง
พ่อพ่อมาเหรอพ่อ
บอกไอ้ป้อมที่อย่าบ่นลูกกันมันมาก ตังก็ให้รู้จักสงบปากสงบคำ
ไม่ให้แกบอกได้ใช่ไหมหนูส่งให้คนมาให้รางวัลแล้ว
ขอบคุณครับ
ได้ผลพ่อสมยศได้ผล
นะฮะ
โอ้ขอบคุณเจ้าภาพนะขอให้คุณพี่มีผัวใหญ่แข็งยาว
ฮะอะไร
อะไรใหญ่แข็งยาว
ยิ่งใหญ่
อ่าแข็งล่ะ
แข็งแรง
ยาวอ่ะ
อายุยืนยาวหมื่นหมื่นปี
เอาไว้ทำขี้ทำเยี่ยวเล่นไปเลยยายนั่นแหละสิลูก เออว่าไงลูกป่านนี้อีพ่อมันยังไม่กลับบ้านอีกนะยายนะมันไปหัวอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะมันไปทะเลทลาย
มาแล้วครับเพชรลูกดีใจเป็นงานใหญ่ถือสร้อยกลับมาที่บ้าน
ทะเลถลายอีหนูลูกหักลูกอุ้ยพ่อหมู เหวอีหนูก็คิดไป
ยายจ๋า หนูมาแล้วจ้ะยาย
อ้าวพูดถึงมาปั๊บ
ตายยากจริงๆนะอีดังบี
ไม่โกรธหรอกจ้ะ
เรื่องจริงอะสิมันไม่โกรธ
ไม่เห็นหน้ามันไม่เห็นหน้าไหม
โอ้นั่นน่ะสินี่
นางทำให้มันยิ้มเลยยายถามมาสิมันเป็นอะไร
นี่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 อีน มึงละมึงละลีมาเนี่ยมึงเป็นอะไร
เออยายจ๋าคือว่าหนูน่ะไม่ได้ซักผ้ามาเหรอจ๊ะยาย ไม่ได้ซักจ้ะยายเป็นอะไร
อีอีหนูอีหนู สงบลูกสงบเอาไว้ลูก
หนังแขกเขาก็ต้องอย่างนี้ไม่ไม่อยู่เฉย
แหมอีหนูจะวิ่งอ้อมเวทีอะไรไม่รู้ นี่ ไม่ได้ซักผ้าให้น้องมึงมัวเอาเวลาไปทำอะไร
ยายจ๋าคือว่าระหว่างทางเนี่ยหนูน่ะไปเจอผู้ชายจ้ะ
ไปไหนอ่ะ ใช่ไม่รู้ไปไหนดูสิดูมันไปซักผ้าแป๊บเดียวมันเจอผู้ชายได้ไง
นั่นสิอีหนูเราอยู่แต่บ้านตัวผู้สักตัวยายยังไม่เห็นเลยลูกนะสิ
อีกหน่อยนี่อยากดีขึ้นแล้วนะ
อีหนูไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยายถามมันไปเจอผู้ชายหรือยังไง
เอ่อผู้ชายคนนั้นน่ะเขาได้รับบาดเจ็บเพชรรุ่งเนี่ยก็เลยช่วยเหลือเขาเอาไว้จ้ะยาย ยายรู้หรือเปล่าว่าผู้ชายคนนั้นน่ะไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดานะจ๊ะยาย เขาเป็นราชโอรสจ้ะ
จริงๆเลยอีเพชร มึงอยากไปฝันกลางวันที่ไหนมาหรือเปล่าราชโอรสโชว์แถวมึงฮะเออนั่นน่ะสิ
พี่ไม่ได้ฝันนะยายจ๋าหนูนะไม่ได้ฝันนะจ๊ะยายผู้ชายคนนั้นที่หนูช่วยเหลือชีวิตเขาเอาไว้เขาเป็นราชโอรสจริงๆพอเขาฟื้นมานะจ๊ะยายพอเขาเห็นหนูเนี่ยเขาเนี่ยก็รักแล้วก็เมตตาหนู ให้คำมั่นสัญญากับหนูด้วยนะจ๊ะยายว่าเขาจะมารับหนูไปแต่งงาน
ตายแล้วอีเพชรรุ่งเจ้าที่มึงว่านี่ตาบอดหรือเปล่าฮะ แสดงว่าเขาไม่เห็นสันดั้งมึงใช่ไหมเขาถึงไม่ชอบ
เปล่าหรอกจ้าเขาก็ดังเหมือนพี่นี่แหละ
หน้าหน้าบอกเดียวกันลูก
ยายจ๋ายายกับน้องเนี่ยต้องไม่เชื่อหนูแน่ๆเลย
ไม่เชื่อ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูเนี่ยมีสิ่งของมายืนยันนะจ๊ะ
อะไรอะไร
นี่สร้อยเส้นนี้จ้ะยาย
นี่อีหนังเพชรรุ่ง
เขาให้หนูมา
อะไรของมึง
แล้วเขาจะมารับหนูไปภายในเมืองเพื่อที่จะไปแต่งงานจ้ะยาย
ยายแลมองเห็นสร้อยครับทำตายังกับปลาเงินปลาทอง ปากยังกับปลาบู
โอ้โห
หน้าเหมือนปลาน็อกน้ำ
ดูสิดูสายตายังกับพญาเหยี่ยว
นี่
คิ้วดกปกไหลดูสิดูยายหน้ายายนี่สู้ลมสัตว์ชัดๆ
โอ้ยอีหนูชมหรือด่ายายเนี่ย
ชม ยาย
นี่
สร้อยมาสอจริงๆด้วย
ใส่พระขอ
พระสอ
ใส่พระสอกอบเป็ด
ขอเพชรขอเพชร
อีหนู แสง แสง แสงเพชรมันแสบเข้าหีตายายพ่อพ่อเลยพ่อ
นั่นสิ
อีหนู นี่เพชรลุง
ยายนั่งดีๆหน่อยหอยรอด
จ๋า
อะไรรอด
หอยทอดหอยทอด
อ๋อหอยทอดกำลังอยากกินพอดี นี่
เพชรดำเมี่ยมเลยสงสัยไหม
จ๋า
มันทอดนานไปหน่อยบอกมันไม่เอาเกียมไม่เอาเกียมแค่เอากรอบอีหนูก็ชวนยายคุยยายกำลังหิว นี่ เพชรลุง
จ๋ายาย
นี่ ได้สร้อยมาสองข้อเพชรเลยจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะมารับอีหนูไปแต่งงาน
จ๋ายาย ใช่จ้ะยายราชโอรสพิษณุเนี่ยจะมารับเพชรลูกไปแต่งงานภายในเมืองจ้ะยาย
จริงเหรอลูก
จริงจ้ะยาย
อีหนูถ้าเกิดว่าอีหนูได้เป็นเมียเจ้าแล้วยายล่ะลูก
ยายจ๋าทำไมยายถามแบบนั้นล่ะยังไงซะถ้าหากว่าหนูน่ะได้เข้าไปภายในเมืองจริงๆหนูน่ะก็ต้องพายายไปด้วยอยู่แล้วจ้า
จริงๆเหรอลูก
จริงสิจ้า
โอ้ยยายนี่ดีใจจริงๆเลยมาอีหนูมายายจุกเหม่ง ใจจริงอีหนูนี่วาสนาดีนะลูกนะโหเองเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ลูก อีหนูต่อไปนี้นะลูกงานการในบ้านไม่ต้องทำลูก อีหนู
จ๋า
งานไม่ต้องทำ
ยายจ๋าถ้าหากว่าหนูน่ะไม่ทำเนี่ยแล้วใครจะทำล่ะจ๊ะหนูยังไม่ได้หุงข้าวยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยวันนี้
ไม่ต้องไปทำลูกคนใช้ในบ้านเราก็มี
ใครล่ะจ๊ะยาย
อ้าวเพชรลุงไม่ต้องทำเดี๋ยวใช้อีนางเพชรชลีว้ายยายทำไมไม่ทำเราทำไม่เป็นนี่อีนางเพชรชลีวันวันนึงไม่ทำงานทำการมึงดูอย่างพี่เขาสิเนี่ยวาสนาเขาดีถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็มึงเนี่ยไปหุงข้าวเลย
เสียใจด้วยหนูหุงไม่เป็นเดี๋ยวข้าวมันแสะ
ซักผ้า
เรื่องจริงครับ
ซักไม่ได้เลยหนูแพ้แฟบ
ใช่เลย
อะไรก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างหืมอยากอย่างเดียวอยากมีผัวแน่นอนพูดกับมึงไม่เสียเวลาจริงเลยขอให้เธอยุ่ง
ยายไม่รู้เหมือนกันเหรอฉันก็รู้
แห้งเหี่ยวไม่เหรอเองอ่ะ นี่อีหนูอีหนูไปลูกไปไปเตรียมตัวนะลูกนะเตรียมตัวเป็นเมียเจ้านะลูกนะ
จ๋ายาย ยายจ๋าถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูขอเข้าพักก่อนนะยายนะ
ไปลูกค่อยๆเดินนะลูกนะค่อยๆเดินไปเลย โอ้ยวาสนา
ขอให้มึงเสียหวยหาหน่อย
ไม่
แม่ไม่ใช่ภาษาของเพลงมันหน้ามือเป็นหลังมือใช่ไหมยาย
ยายดีใจได้ยังไงก็เพชรลุงเนี่ยได้เป็นเมียเจ้าอีกหน่อยยายก็ต้องได้เป็นยายเจ้า
โอ้โห ไม่ยายเจ้า
โอ้โห
ยาย
ทำไม
ยายไม่คิดบ้างเหรอตั้งแต่เด็กจนโตฉันเห็นแต่ยายด่ายายตีมันยายเคยให้ความรักมันด้วยได้ยังไงฮะ คิดบ้างหรือเปล่าถ้ามันได้เด็กได้ดีจริงๆมันจะเอาเราสองคนเข้าไปอยู่ในเมืองเหรอยาย
เออนั่นน่ะ ยายเนี่ยลืมคิดไปเลยลูก
ลืมไปหรือเปล่าหนูนี่เพชรลีหลานรักของยายถ้าเราได้ได้เป็นเมียเจ้าเราจะพายายเข้าไปอยู่ในเมืองเองนะยายนะ
โอ้ยนี่ เพชรลีถ้าเกิดเองไม่เตือนสติยายนะยายน่ะเออเออไปกับมันแล้วลูก
แหมไม่ต้องเคอะเคิมเลย ยายหนูมีแผนแล้วนะยายนะ
มีแผนก็ใช่ทำยังไงให้สร้อยมาเป็นของหนู
อันนี้เอาหูมา
เอาหูไป
เป็นไงยาย
ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ ฟังตั้งนานไม่รู้เรื่องหรือยังไงหูมันตึงอะลูก หัว เต็มรูหูเลยลูก
เป็นไงยายโอเคนะยายนะ
ตามแผนการไป
เจอกัน
แพ้ไปลูก
ยาย
เห็นนะมึง
ฝนตกที่หมูไหล ยายหลาน